สวัสดีครับผมวันนี้ผมมี Ninja400hg นะครับตัวท็อปของน้องเขาเลยนะครับผมคันนี้เป็นปี 19 นะครับผม คันนี้เนี่ยราคาเปิดอยู่ที่ 139,000 นะครับในกรณีที่ลูกค้าสนใจซื้อสดนะครับถ้าลูกค้าสนใจซื้อสด มาทางร้านเราลดราคาให้ได้นะครับลองมาต่อรองกันได้เนาะทีนี้เนี่ยวันนี้นะครับผมเรามีโปรช่วยดาวน์นะครับ 5,000 นะครับผมตอนนี้สิทธิ์ยังไม่เต็มนะครับผม คันนี้นะครับผมดาวเริ่มต้นที่ 15% นะครับก็จะดาวที่ 14,050 บาทนะครับพี่ถ้าพี่มาจองรถกับเรานะครับ ในช่วงนี้นะพี่นะ ก็คือพี่ก็จะได้ดาวแค่ 9,000 กว่าบาทนะพี่ก็จะมีโปรช่วยดาว 5,000 มาช่วยลดภาระพี่ได้นะครับผมจาก 14,000 ก็เหลือ 9,000 กว่าบาทเด้อทีนี้เนี่ยถ้าเป็นช่วงผ่อนเนี่ยถ้าเป็นผ่อน 48 งวดนะครับก็จะผ่อนที่ 3,788 บาทนะครับผมเป็น 48 งวดนะ ใน กรณีที่ลูกค้าเนี่ยอยากผ่อน 60 งวดก็จะผ่อนที่ 3,287 บาทนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูรอบๆคันได้นะพี่นะ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับก็จะมีแค่ตัว กันล้มตรงนี้นะครับแค่นี้เลยนอกนั้นสภาพเดิมๆหมดพี่แต่ผมพาชมรอบๆ สภาพเขาเดิมๆเลยนะครับ เห็นไหมเดี๋ยวผมดูมุมกล้องแป๊บนึง เนี่ย ท่อก็เดิมหมดเลยนะพี่ นี่เลย ตัว HG หรือตัวท็อปของ Ninja 400 เนี่ยจะแปลกๆตรงนี้นะครับตรงกุญแจของน้องเขานะครับคือถ้าเป็นรุ่นพวก standard ใช่ป่ะก็คือจะเอากุญแจเสียบถูกไหมแต่อันนี้คือไม่ได้ใช้กุญแจนะครับผมก็จะเป็นอย่างนี้เลย ขอแค่เราถือเขาเรียกว่าอะไรวะ นั่นแหละช่างมัน <laughs> นั่นแหละเราก็จะสตาร์ทได้ประมาณนี้แหละครับโอเคสำหรับลูกค้าท่านใดนะพี่นะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะพี่นะ ทางร้านเรานะพี่มีฟรีจัดไฟแนนซ์นะพี่พี่ไม่ได้เสียค่าจัดไฟแนนซ์เองนะครับแล้วก็ร้านเรามีประกันรถหายนะพี่นะ ทีนี้เนี่ย ร้านเราเนี่ยมีฟรีค่าภาษีค่าโอน ค่าภาษีแล้วก็ค่าโอนรถนะครับพี่นะ ทีนี้เนี่ยร้านเราก็มีรับประกันเครื่องยนต์3เดือนนะครับผมแล้วก็ ในกรณีที่ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะพี่นะ เราจะส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านคุณลูกค้าเลยนะครับผมแล้วก็ ในกรณีที่ลูกค้าท่านไหนนะพี่ ไฟแนนซ์ไม่ผ่านนะ เราก็คืนค่าจองรถให้เลยนะครับเต็มจำนวนนะพี่นะจอง 5,000 ก็ คืนค่าไฟแนนซ์เลย 5,000 นะพี่นะ โอเคสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจก็ติดต่อมาทางช่องทางติดต่อใต้คลิปได้เลยนะพี่นะ ผมจะทิ้งเบอร์แล้วก็ไลน์ไว้นั่นแหละครับพี่โอเคครับสำหรับวันนี้เจอกันคลิปหน้านะพี่นะไปละ